นี้คือเกมที่ผมเล่นจบและนำมาตัดต่อทีหลังนะครับ ตานี้ทีมศัตรูไม่ค่อยมีตัว damage มีแต่ตัว กึ่ง damage กึ่งแทงค์นะครับ ผมก็เลยจะเอาอันเลนมาแทงให้ดู ตัว damage ที่แรงที่สุดของเขาก็คือคาเฟนี่ ส่วนทีมผมไม่มีแทงนะครับ ผมก็เลยจะแทงให้เพื่อน ตานี้ผมอยากจะออกดาบดูดเลือดแต่ สถานการณ์มันไม่ค่อยพร้อมครับ นี่ฮะ เกมจริงเปลี่ยนได้นะครับ เผื่อ ถ้าเราออกดาบดูดเลือด อันเลนเราจะขาด damage นะครับ แต่ถ้าศัตรูฆ่าเราไม่ตายให้แนะนำเป็นดาบดูดเลือดนะครับ เราจะเห็นอันเลนยืนได้นานมาก <coughs> แต่ถ้าขาด damage นี่ก็ยังแนะนำเป็นทารอนอยู่นะครับ ตานี้ผมออกทารอนครับ รองเท้าเกาะจะทำให้เราถึกนะครับ แต่ จากที่ลองเล่นมานี่ ผมว่ากันซีซีดีกว่า เพราะบางจังหวะนี่ผมตายโง่มากเลย เพราะโดนซิเพราะ <coughs> ขอโทษครับเพราะโดน chain CC ตายไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน ตานี้ตัวที่เราแพ้ทางก็จะเป็นวีล่านะครับ
เยอะอยู่นะ แล้วก็ผมแนะนำเป็น execute นะฮะ ถ้าไม่มีเนี่ยฆ่าใครไม่ตายนะครับ
แล้วก็ถ้า จำเป็นจริงๆก็ออกตัดเลือดหรือว่าดาบลด damage ก็ได้นะครับ ดาบลด damage นี่ตานี้ผมว่าอยากจะออกอยู่แต่ผมลืม พลังแฝงผมใช้เป็น Bone Cutter นะครับ เพราะจะได้เจาะเกราะกับเด้งเลือดมา ส่วนพลังแฝงขนมชั้น ผมเรียกว่าขนมชั้นนะฮะ พลังแฝง Explosive Shield นะฮะ ถ้าเรียกผิดขออภัย ผมว่ามันดีอยู่นะ แต่ มันไม่มีเจาะเกราะครับ ผมไม่ค่อยชอบ มันเด้งเลือดดีอยู่นะฮะ แต่มันไม่แรง เล่นอันเลนแล้วไม่แรงนี่รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรสักอย่าง คุณก็คงจะเห็นประสิทธิภาพของ Bone Cutter แล้วสินะครับ คือก็อันเลนเราถึงจะเป็นสายแทงค์แต่ก็ยังมี damage อยู่บ้าง Execute นี่ก็เอาไว้ลาดก็ได้นะครับ ไว้ปิด damage นะฮะ เมื่อกี้คุณถ้าสมมุติว่าเราไม่มีกันซีซีของ skill 1 4 stack ก็คงจะโดนวิล่า นี่ฮะ ผมถึงแนะนำเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ ตานี้ก็ ตายโง่นะ <laughs> ผมโดนลุมสกรรมคาที่เลยนะ ถ้ามีกันซีซีนี่อาจจะรอดก็ได้นะครับ ได้ที่ล้อเลี้ยวมาช้าไปหน่อย อันนี้เงียบเป็นจังหวะก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมตัดต่อไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือ ยังไงครับ เสียงถ้าผมไม่เอาเสียงพากย์ออกเกมจะเสียงดังมากเลยฮะ ตอนนี้ผมก็ลองซื้อไมค์ราคาถูกมาลอง อัดดูนะฮะ อีกประมาณ 3-4 วันเขาก็จะมาส่งนะฮะ ประมาณ50 บาทเนี่ยแหละครับ ไมค์ หนีบ ไม่ใช่หนีบเลย ไมค์ติด เสื้อนะฮะ ที่เหมือนกับอันที่ครูเอาไว้ประกาศนะฮะ เนี่ย ถ้าเรามีรองเท้ากันซีซีวีล่าคงจะตายไปนานแล้ว แต่เราก็จะขาดลด damage 15% จากกันรองเท้านะฮะ เนี่ย นี่จังหวะนี้ผมว่าผมรอดนะ ถ้าผมมีกันซีซีเนี่ย แต่คุณก็ดูพลังของรองเท้า ลด damage ได้นะฮะ เมื่อกี้นี่ยืนนานอยู่นะ โดน4 รุม 1นะฮะ ไม่นับลอเรียวนะฮะ เพราะเขาตายไปนานแล้ว ตานี้ผมก็โยนไปเยอะอยู่นะครับ แต่ late game นี่ก็หล่ออยู่ ถ้าไม่มียอนกับอะไรนะ กับลิงนี่ ผมคงแพ้ไปนานแล้ว ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะ ถ้าผมพูดติดอ่างไปบ้างก็ขออภัยด้วย พอดีว่าผมเพิ่ง ไม่ให้เพิ่งดิ หัดพูดได้ไม่นานประมาณนั้นนะ นี่นะฮะ จังหวะนี้ผมก็อยากจะเข้านะฮะ แต่กลัวโดนเพื่อนหาว่าแจก เลยต้องกลับมาก่อน ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร ได้โปรดช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ พอดีว่าผมนึกคอนเทนต์ไม่ค่อยออกแล้วช่วงนี้ สมองมันตันๆนะครับ แล้วก็ผมใช้โทรศัพท์ <coughs> ขอโทษครับ ผมใช้โทรศัพท์อัดนะครับ มันก็เลยจะอันนี้หน่อย แต่ ผมใช้แอปในโทรศัพท์ที่แถมมากับ Infinite นะครับ ในการอัด นี่ฮะ ทำไมผมไม่เข้าพร้อมกับ ไม่เข้า Ignet ตอนเจอตอนอยู่กับ Butterfly นะครับ ก็อาจจะเงียบๆไปบ้าง เพราะเสียงเกมไม่มี ผมก็พยายามชวนคุยอยู่นะ ใจจริงผมอยากออกดาบดูดเลือดนะครับ แต่ late game ผมต้องออกอย่างอื่นจริงๆ เพราะว่า มันไม่มี damage พอที่ไปฆ่าใครได้ เพราะว่าถ้าผมฆ่าคาเฟนี่ไม่ได้นี่คือ ผมจะเป็นคนตายเองนะ แล้วก็วิล่าด้วย ทุกคนคิดว่าอันเลนนี่ควรโดน buff ไหม เนี่ยจังหวะนี้ผมโยนนะครับ ที่ผมออกทารอนเพราะว่าผมขาด damage จริงๆฮะ เพราะผมจะเอาไปสู้กับ อิกเนต มอตอด มอทอด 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 แล้วก็ ใครว่าอีกคนหนึ่ง ผมกำลังนึกชื่ออยู่นะฮะ คาเฟนี่ใช่ อย่างน้อยๆก็จะได้ damage 6% ตาม HP สูงสุดนะฮะ ช่วงนี้ผมก็ รู้สึกปวดฟันนิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะเป็นฟันคุดไหม อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปที เท่าไหร่ เพราะอาจจะต้องไปหาหมอ จังหวะนี้ผมอยากจะเข้าบัสนะ เนี่ยดูพลังของ เซตถึกนะฮะ บัตเตอร์ไฟทำอะไรผมไม่ได้นะครับ อิกเนตก็มาได้นะฮะ ถ้าคาเฟนี่ไม่ห้าว จังหวะนี้ผมลืมว่าอันติยังไม่มา ผมกำลังให้สัญญาณลิงนะฮะว่าอย่ากดอันติ คอมโบ แต่วีล่าดันรู้เยอะ ไม่งั้นตายหมู่ นี่ฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนในจังหวะนี้ผมมีโอกาสตายสูงมาก ถ้ามีการซีซีนี่เราโดดใส่วีล่าเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โดดใส่วีล่าเลย ฆ่าเราไม่ตายอยู่แล้ว มั้ง เพราะอันติ เนี่ยได้ทารอนแล้ว ตานี้ก็หน้าที่ของผมก็คือแทะป้อมนะฮะ เกมจบที่ป้อมนะฮะไม่ได้จบที่คน ผมอยากได้ skin ช็อต Sword Art Online มากเลยนะฮะ แต่ไม่มีตังค์ ปกติก็จะกินมาม่าแล้ว เนี่ย จังหวะนี้ถ้าไม่มี ulti นี่ผมมีโอกาสตายมาก นี่ฮะ ถ้าเราไม่มีกันซีซี เอ๊ะ ถ้าไม่ดิ ถ้าเรามีกันซีซี เรามีโอกาสรอด นิดหน่อย แต่ก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเราอาจจะเด้งเลือดกลับมาทัน แต่ก็ยืนได้ไม่นานหรอก เพราะอิกเน็ตมีตัดเลือดไง ปกติออกไส้เขียวเหรอวะ ผมเล่นอย่างเดียวนะ ตอนนั้น ในตอนที่ผมเล่นอยู่ ตอนนี้ผมมาพากย์ทีหลังนะครับ อาจจะดูป้อมๆเป๋อๆหน่อยถ้าขออภัย ในความ พากย์ไม่ค่อยได้เรื่อง ให้คิดว่าเป็นสีสันแล้วกันนะครับ ถ้าผมจะเล่นบัวใครนี่ มีใครสนใจอยากดูไหม คอมเมนต์มาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ซ้อมพูด ทำเยอะไปก่อน ในอนาคตผมอยากทำคอนเทนต์แบบ คล้ายๆกับพวกมิสเตอร์บีทอยู่นะฮะ ไม่งั้นก็คอนเทนต์แบบ ออกข้างนอกฮะ เปิดหน้าแล้วก็นี้ นี่ฮะ ถ้าเราไม่มี execute เราฆ่ามอทอสไม่ตายนะฮะ ก็อาจจะตายอาจจะเสียเวลาเยอะกว่านี้ เพราะว่ามอทอสมันก็ถึกไม่ใช่น้อย เนี่ย คอยดูพลังของ อันเลนไว้นะครับ ดูนะฮะ ไม่เข้าเลยนะ อิกเน็ตเนี่ย บัตเตอร์ไฟตีเราไม่เข้านะครับ เด้งเลือดกลับคืนมา นี่ฮะ วีล่านี่คือแบบ อะไรอะ มันคืออะไร คาเฟ่นี่ก็ยิงไม่เข้าฮะ แล้วเลือดก็เด้งนะ เนี่ยวีล่ายิงไม่เข้านะฮะ จากปล่อยค้างคาว อันนี้ผมว่าผมอยากจะโดดใส่วีล่าแต่ผมเผลอกดโดดใส่ลิงนะฮะ ผมไม่ค่อยจะ อันนี้ ผมอยากให้เกมนี้จบไวๆ เพราะผมขี้เกียจพูดแล้ว ผมก็เลยจะสละชีวิต ชีวิตเพื่อชาติ ชีวิตเพื่อทีม ถ้ามีอันตีนี่ผมมาตายหมดนะ เชื่อผมไหมอลิสนี่ก็เพื่อน อันนี้เลย ไม่ใช่ดิ อลิสก็มีความคิดเดียวกับผมเลย เซตนี้ไม่ควรเล่นกับ carry ที่มันโหดนะฮะ อย่างเช่น พวกฮายาเตะ ไวโอเลต แล้วก็ตัวอื่นที่มันน่าหมั่นไส้ฮะ ที่มันฆ่าเราตายตั้งแต่ไกลๆได้ โดยเฉพาะยอนกับ ตัวอะไรอะที่มันเป็น carry กับเวทได้พร้อมกัน อีเลน อีเลน อีลิน ใช่ อีลิน แนะนำว่าเซตนี้ให้เล่นแบบสถานการณ์แบบประมาณนี้นะฮะ เพราะศัตรูนี่แทบไม่มี damage เลย วีล่านี่ไม่เดถ้าตานี่ผมเล่นเป็นอเลน damage นี่ผมอาจจะแจกเยอะกว่านี้ ใช่ เพราะผมเน้นเข้าอย่างเดียว ผมไม่ค่อยเน้น เกมรับนี่ผมไม่ค่อยเก่ง วีล่านี่ก็ตัวที่อเลนแพ้ทางไม่ใช่น้อยนะครับ แต่อเลนนะผมว่ามันเป็นตัวที่ชนะทุกตัวละคร แล้วก็ไอเทมที่คนไม่ค่อยจะออกกันเขาเรียกว่าอะไร เกาะของชุนหลีแล้วกันผมเรียกชื่อนี้ ผมตั้งชื่อเองนะอย่าโกรธผม ผมคิดว่ามันโหดอยู่นะ ถ้าเราโดนตีแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนี่ คุณดูช็อตนี้นะ นี่ผมจะให้เพื่อนมาลุมนะ แต่เพื่อนไม่สนใจนะ ผมก็เลยจัดเองเลย นี่เห็นไหมไม่เข้า เอ้ยไม่ใช่นี่ นี่ คุณสังเกตไหมว่าอันเลนเดินเร็วแปลกๆ นั่นแหละฮะ พลังของเกาะ นี่เห็นไหม ถ้าสมมติว่าผมเล่นเป็นอันเลนสาย damage นี่ผมโดนคาเฟนี่ อันนี้คือผมอยากจะลองแป๊บนะฮะ แบตจะหมด
โอเค ผมกลับมาพากย์ต่อแล้ว เมื่อกี้ถึงไหนนะ นึกก่อน ใช่ ถ้าเราเล่นเป็นอันเลนสาย damage นี่เราโดนคาเฟนี่ยิงตายไปนานแล้ว เกมนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว ถ้าจบแล้วผมก็ง่วงไม่ใช่น้อย ตอนนี้มันก็2 ทุ่มแล้ว คลิปนี้ผมอัดประมาณตอนเท่าไหร่วะ6 โมงฮะ
คลิปนี้ MVP ก็ได้แก่ใครกันเอ่ย จะเป็นลิงหรือจะเป็นเทพยอนหรือจะเป็น ใครกันนะ อันเลนสายแทงของเราไงฮะ ทำไมไม่มาสักที โอเค ตานี้เราก็ได้ MVP นะฮะ ตอนแรกผมก็อึ้งอะนะ เพราะผมก็แจกไม่ใช่น้อย ผมคิดว่าจะเป็นลิงซะอีก ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนนะ ถ้าไม่มีลิงกับยอนแล้วก็อลิสที่คอยซับแล้วก็ใครนะ ล้อเลี้ยวที่คอยตามมา ติดๆ ใช่ ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณด้วยนะครับ